ปาไทายขวงเนาะอันเนาะสบายดีเด er. ้อพ่อพี่น้องสวัสดีเอฟซีสุขสุขคนพบเพาะก,กัะบะน้อยคือเก่ายีพี่ใหม่มืาอนี้สีมารีวิวอันไห้สวนมันอ่ไอวินสบายดีน้องอันสบายดีมาพี่น้องๆจ๊ะ ชื่ออย่างไรท้องลำคำก่อนอไปนัองอันมาบึงโอ้นั่งฮก,กับมาครั้งแหลกนะ้องพี่น้องเนาะมาค<ส>ำบอลอ,นะอ,อีกรัรรรกงแงหลกแน่นเนาะินกับขังแรกเนาะอือหอนี่ก็เอือยเนาะสบายนะดี ก็แล้วอันดกห้าเนาะแม่บอนที่เพิน่นอ้ายเพิ่นจ้างรถมา,ามาเถิอกออกเนาะเถิกป่ามาอียุนในนี้แต่พี่น้องบ้านน้อยมากตอนนั้นแถวนี้มันจะเป็นป่าเนาะเถิกแล้วเขาก็เขาไทยเองหรือเขาไทยนี่ เราเองเนาะอ๋อราคาเถิดบินนี่แมนสองล้านหาพี่น้องสองล้านหาแสนกรีบเนาะถ้าเป็นเงินบาทไทยเท่าไรอ,อันสองล้านหาแสานกรีบ<า>ประมาณล้านหนึ่งกับสองพันเนี่ยนี่แมนสองล้านกับประมาณ ตอนนี้มก็าแนม่นว่าน้อยไรไรประมาณว่าสองล้านเท่าไรสองล้านหาแสนหน่อยสองล้านหาแสนก็ถืออยู่หาพันบาทหาพันกว่านิดนิดหาพันหนึ่ง,ง, 5, งร้อยสองร้อยนี่แหละเพราะว่าตอนนี้หาแสนเดียวอั 5, สนหาวพอลงงนั้นไปสื่อไปสื่อค้องมือว่านี่เนาะพี่น้องการในหูเล็เงินว่า หาแสนหาแสนสิพันธ์เนาะดูว่าหาแสนถวนป่ะกึน่าจะคืนเรือดเงินึืนเดือยไเนาะป๊อดพ่องพี่น้องเลยเงินบาทพันหนึ่งพันพันบาทนั่นได้หาแสนกีบของเหลาเนาะแพงอะไรสื่อของสื่อน้ำมันโอ้ยตายตายถ้าเศราเกษตรกรเศร้าให้ส้าหนา ประมาณหาพันบาทเนาะขาดุดขาอันนี้น่ะเออดินหน้ซ้ำหนีเนาะเขาจะดุดเนาะนตัวนั้นกับแม่เอ็นเบิร์ตบอกอ๋อพี่น้องพูนไปหอนพูดสุดโตเป็นป่านเขาจะบดิ้วดุดเาานาะอ๋อ ของช้างป่ามันยังลายสิเปรียบมันสมือกับมือแบบนี้กินซูซีกันกับมนีกินยังแข็งเนาะอันมาเอาตัวไทยไทยดิปลาไทยกับบุคคาปนัยพี่น้องเลยที่สี่นี่มันก็แบบเอารถไทยตัวเองเนาะไทยนี่เนาะแก่อาหารเขาถือกินสิ น oh, ีเพื a a lot, right? so uh ่กบกัคืนม่อจามนเ้นห่งเียวเี่ยวมเสียยังคืนวันนี้เอาแต่เียวไปเี่วนสับกัน่เนี่เสียบกันคืนคำหลาบัวข้ามเนาะสองคนก็แจงนกันผู้ได้ไปยังเขียดอืมเ่งีเยังเขียนทาต่างหาอ่าานออ่ได้แต่ด้ บอนไทยบอนบอลอะไไทยเนาะเสียไปเลยเนาะอา้าไน้ำมันกาแเหพี่น Minor, ını, ay, bon no. ้องเอ้ยมมีเงินซื้อน้จมเพอยไทยประยัเนกแยรยซื้อน้ำมันไปจซื้อเข่าก็สิา ปอยก็พกอยเห็ดเลี้ยน้ำนที่แต่แรงฮะเงินบริสุทธิ์น้ำมันก็สือเขาเลียรืย่องไหมรไหมตอนนี้ตัดรักไงเขาตัดรักตัดรักหัวนทางนี่ทางจะเมือ่อมีเราเขาพังทำแกมเขาจ้างาาาตัดบอกเนี่เขาบอกเนี่เขาเขาตัดจังไงแต่ว่าจะได้ซ้ำก็ได้ข้าเข่าข้าเขาซ้ำได้ก็เป็นไตสำนักรักหนึ่งต่อเทไรรักหนึ่งหาพัน หาพันเนาะโอ้ยังหาพันคือเก่าอยู่เงินมันเผอรปันอันนี้จะได้บุมีกินไหมหาพันกัดสักบาดเนาะนี่ประมาณถึงปัะสิบบาทประมาณนนัแถวนี้ยังใส่ชีวิตแบบเดิมๆพี่น้องบ่อหู ว่าราคาเงินยังมันขึ้นเนาะโมงว่านะราคาเด่นเงินในตลาดมันแพงหรือมันถือค่ะราคาของจะไหนเพิ่นยังขายอันนั้นอันนี้จังอันนั้นอันนี้กับซ้าเก่าพี่น้องราคาเก่าหรือว่าเวลา,า,าเวลาเพิ่นจังคนเสียหยาเนี่ <c oughs> เสียหยา <c oughs> ให้นี่ <c oughs> กันยังจังหาสิบพันคือเก่าพี่น้อง <c oughs> หาสิบพัน

ปดันนี่งหใช่ตัวี้ปูก้อนบ่ต้งพี่น้องมันปงมันเกินมันเนาะกับวันเ่เนียงเนาะทันยางห่มันปงยังบ่นดินยังแข็งเรยังเป็นอันนี้เขากับำนี่อันคือซ้ำนี่อันสองัาข่ามาถือขึ้ถึงขึ้ไทยอันไทยอันฮาราแต่แต่บนเขาเถือ คือว่าได้พี่นอ้องเลยอายเป็นกับปูมีเงินมีขั้มสี่จางโดดให้เขาจะมาดุดเนาะมาไทยแลนาคาขาน้ำม,มันยังกระแพงแนี่นนเยเจ้าบอมันก็ยังยืมเงินกูเขาอืมเจอเท่าไรเอันไปยืมเงินอัไรยืมสามล้านยืมเงินเขาเจ้มสามล้านสามล้านยืมเงินกูสามล้านเนาะแมียนะเจ้าบอมันให้เขาช่วงนั้<า>นหา ยังหาแสนกับพวกอะซื้อเขาใส่ใส่เนี่ยขอบพวกไปมันมัน่นนี่แหละตัวหาแสนอืมเสือสามด่านในกูเงิงเขาค,คือไ <c oughs> อเพิ่นไปกูเงินขี่หลองเนาะนัน่งขะเจ้าคน,<ม>นอยู่ใน,แ,นใแถวบ้านนี่เด้อจำนวนเงิน,งานสามด่านกีบเนาะนสามด่านกีบกะเอามาจ่ยายค่าเธอให้นี่ สองล้านหาแสนกีบเนาะหาแสนก็คือเขานี่เด็กเข่เด็กง้วนนักขบวกเขาจะไร่อันนั้นเท่าไหร่ไร่ถึงดานหนึ่งัวหกแสนด่านหนึ่งโหกแสนเนาะปีหนึ่งเนี่ยเนาะจังไลยจ่ายเนาะคเอาหล่านหนึ่งนี่มันจ่ายหกแสนเนาะพี่เนาะสามด่านก็มันก็ถือสี่านไปตัวกี่ตอกทั้งตัว แมนต้องแทนเขาจ้ะสีหลานพายโป่งเงะเห็นบหมโป่งในพี่น้องนี่แหละชุดดักหัวเนาะดินหน้าไอ้ดินให้อวินแทนดักหัวเลยก็ป้านี่ก็ยังแมนแมนเบิดเนาะแมนที่ดินหนาเพิ่นเบิร์ตเพิ่นเถิกบนแหนนี่ทางนี่ก็แมนไป นี่แล้วก็หออชวนมันก็จะผลเดีพี่น้องไห้มันเนาะปลน้อวนีประมาณนี้แถวนี้บัท่านได้ปลูกเนาะแถวหยาในลายนี่ตัวน้ี่น้อยนิดปลูกนอนช่นี้ก็ซุ่มนี้แหละเนาะตัวนี้แม่ไอเป็นปลูกทางนอกทางนอนเนาะ เช้นอนี้มันโอเคเว้ยนี่ยัดกึนนอันนี้ม่ต้องทเ้ด้อไปทำานก็บได้เาจังเสียหนามันนี่แต่ว่าเชื้อเนื้อนีะเต่ว่าย้าปปูกมันาปลูกเนาะปลาเอานีมันจะเป็นใบปูกมันเีนยมนี่

ตั้งกันผ um, ูกกันอยู่กับตุ้มหญิงกระไรเติบอยู่กับผูกนอนตง่ามเลยนอนในนี้เนาะตัวเสียใหญ่ผูกนอนเบิดแดดพี่น้องในนี้ทาลูกนอ่มันสชหัวใหญ่ยังไงบรงเวที่มันแตกก็ทรายง่าเนาะเฮ้ยเมียน่าดิลายโคกมันีเแต่ว่าซับซ้อนกันมันมีสองอันเลย แห่่นี่ได้ช่องอันเขาปิมมาผีแน่ไอหามผีแน่ก็หาผีน่เวลาบุญฤทิ์มันมกเข้ากัได้ชองอยางเขากบโเปิงนาทีมัน่ได้กลวเขาปูกกเดียวมีดเสียาดเย่างวันได้ปลูกี่หนาฬิกาปอหยาง่ะมีดิเนาะสามสี่ดกรกออก่นี่ ตรงรูกอนเป็นระได้แหงอันนี้เลยเนาะมันบาดมืออีกเลยเนาะเออถ้าว่ากูแตรงบาดมีไดเขาอกม่ดกไปห้งอให้ขวยเนาะหับเ่าได้คนกับลแต่แต่ว่ามมีเงินมูจเอาขอมีเงินกับกไปแต่ขขงพัวไปสิแค่แต่ว่านอนกคุ้มปูแด้คุมรกน <cười> <cười> ừ. Đây là nó có khen cuộn đó Bạn đang chạy thử hay bây đẹp vì nọng Cái cuộn có cầu Xoắn cốc lù thì ai vẫn bỏ hành thức Đấy nó, trông vậy đó Trông vậy, Cốc น่องเอ้ย,อย,ยตอนนี้ไอ้บินก็เขาขว,วเพิ่นสีเขาเมื่อนอนบาเนาะพี่น้องเขาเมื่อสาไพโค้เนี่ยสีเขาครับเขาเมื่อนอนบาดหลังจากนอนหน้าสีมือเพิ่นว่าแบบนอนนอนหน้าเน,น,าน,เนเเ่นอนบาดเนแ่ยว่าแบงนอน,นอาจจะบมโง่จาหัทา้งยันย็นหน่อยหันทั้เย็นอ้าว ไปพี่นอ้องบานายกามาเด่นน้ำฝนเนาะมาทามไทยกดเอาเขามาหน้ำกันเด,ด็กๆดนดนอยเห็นไหมพี่น้องเลยนีที่สิพอซอยน่าเป็นเจกนอ่อยไปบา้กสิก,กบก่อนนะพี่น้องเมื่อไร เนี่ยพร้อมายเพื่นนี่แหละเป็นกิจกรรมคือกันอาบนามก่อนเลยเนาะจังเมื่อเนาะอาบนามอยู่หวย<า>บออยู่ใ่น,านออ้าหลนามลายดีเนาะน้เนาะหยามนี่ไปน,นอ้องาย <พอ S 1> เมื่อก็เลิกวั <พอ S 1> นี้เด้อ <laughs> <laughs> คิดหออ่ะอยู่วะอ้ะ้มาดนนีแต่หนอกเป็ตาหากีหนอโดยประมาณไหนจักมือฉนนี้ประมาณบ่อายุประมาณหมือหามือแม่เนี่ยอ๋อประมาณหามือขอมุกกับใจกับผาขมุกบใจทงป่าเน่มีอไว้ก็ โดยโดยเดีอาเ้โ่เวลาไปเลงกันไปเห็ดนะเดี๋วมั่นี่กนเดียวมันู่เดียวผูกมันวสีไปบ้านเน่าไปไทยไปบ้านนั่นอยากทันท่าดีสน้มันก็เดไปไทยแต่ว่าไปตัดใหม่ก็จะเอาเขาึงหนึงเดก็จะเอาเงินเพื้อสน้ำมันกหากหาจัหาซื้อตัหนึ่งน้ำเขา เขาเป็นตลักให้เขาบ่แต่บางเงินหันซ้ำเด็กของเขาเข้มท่าอย่างนี้เดี๋ยวได้เบุญประมาณจักรลักษ์เยไอ้ตาดวงเบิดลอยกลัวลอยกลัวลักได้เขาจักรสองเขาให้แต่ว่าจังว่าแต่ว่าเบาเท่าไหรแต่ว่าไรเป็นราคาเขาของมะกาแฟแต่ว่าเขาแพงราคาเขาจากน้อยแม่นเนี่ยพี่น้องเลยแต่ว่ายัง มันเดิมเราแล้วก็ด้งอน้มันกับแพร่แห้งขาแห้งมันต่ำม okay. ีน้องไมบ่อบ่อแพร่มนเห็ดอรทำนั่นพวกดีหาดูให้เตากินเฮจะบ่จมอยู่บข oh ้ามัวดาบัข้าจบมเบาพื้นอ้ายบ่ข้าวขนหเห็ดโดดอ้ายมากแม่ อ่ะแล้วพี่น้องข้าสัตกาอ่ะชิเมื่อก็เด้องําหลาพี่น้องคําหลากับหัวคข่าเนาะช่ยพอช่วมปลูกมันเฮ็ดเบี้ยสู้ๆยาวมื่อนาชิมาาไม่้นใจลงแต่ดนนนีเฮ็ด้ดีร้อนเขาเแล้นามานแม่ขรง่ายเบียดงานขําเบิด ต้องกินต้องยากไม่กินก็เพิ่นเบิดแต่ไอ้กินเบิดได้เบิดนี่ไอ้กินอยากได้เบิร์ตไอ้พ่อเมก็กินได้เบิดได้เบิดได้หนึ่งเขาอยังนี้เบิร์ตเอฟเบิร์ตไดเหน่อเขาน้องน้ำหนึ่งเขาหน่อยชาวบ้านดีมุกีใจลูกเต้าต่อยพ่อแม่ก็นี่ทุกกแบบเอามีความลุกหน่อยก็ดีแต่ว่าเบิรงเพิร์ตอะไรก็เราแบบมัน ไปกับเลยพี่น้องเอ้ยพอกันมือนะก็กาเข้ามาสบายดีเดอ้อนี่กลับมาเยี่ยมยามขอบคอุณไอเป็นอีกเนาะมือหนชิมาไม่หาโอกาสอีกโอเคบ๊ายบายพี่น้อง